ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ต่อคลิปที่แล้วบทก็ได้ตัดมาที่ โอเปร่าเธอก็เหมือนกับซาราเลโอ โอเปร่าก็ได้รับทักษะขั้นสูงสุดของระบบเทวทูตแองเจลิกและเช่นเดียวกันกับซาราเลโอและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการสิ่งที่โอเปร่าได้รับมาก็คือทักษะขั้นสูงสุด ราชาแห่งความอยู่รอดอัตลาเอลและมันก็เป็นทักษะที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อแต่ก็ไร้ประโยชน์สำหรับตัวเธอเพราะเหตุผลก็คือว่าผู้ที่เกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีพลังอำนาจบริหารโดยไม่ต้องพึ่งพาทักษะพวกเขาก็สามารถเปิดใช้งานพลังเวทมนต์ทุกชนิดได้ในทันทีและหากว่าพวกเขาใช้มันอย่างเต็มที่ พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาทักษะและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและสามารถใช้ทักษะอะไรก็ได้สำหรับโอเปร่าและคนอื่นๆที่มีตัวตนอยู่ในระดับสูงสุด ก็ไม่ต่างกันเลยว่าพวกเขาจะมี Ultimate Skill หรือไม่ และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้มาอยู่ในเวลานี้ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ต้องการมันก็ตามยิ่งไปกว่านั้นเธอก็ค่อนข้างจะแน่ใจว่ามันเป็นทักษะของระบบเทวทูตนี่มันไม่ดีเลย เธอก็คิดว่าถ้าฉันไม่ทำอะไรเลยพวกเขาก็อาจจะรู้ว่าฉันไม่ซื่อสัตย์โอเปร่าซึ่งวางแผนที่จะพลิกผันกลับโดยสมบูรณ์ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายและร้ายแรงมากกว่าซาราเลโออีกตอนนี้เธอก็ควรจะทำอย่างไรโอเปร่าก็คิดและเธอก็จะไม่ต้องกังวลกับการอ่านใจของเธอ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอที่จะลบความคิดพื้นผิวในใจของเธออย่างไรก็ตามกรณีนี้จะไม่เกิดขึ้นหากว่าเธอถูกหลอกโดยไม่รู้ตัวดังนั้นเธอจึงต้องคิดหามาตรการรับมือ มาเสนอแนะกับตนเองกันเถอะโอเปร่าก็ได้ตัดสินใจหากเกิดความขัดแย้งขึ้นมาภายในตัวเธอเธอก็จะไม่อาจลังเลที่จะทำลาย Ultimate Skill ราชันแห่งความอยู่รอดอัตลาเอล เพราะว่าเธอคือรูปแบบชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณขั้นสูงสุด เธอจึงสามารถกระทำการที่แปลกใหม่ได้อย่างไรก็ตามหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นก็หมายความว่าต้องแยกตัวออกจากเฟลเวย์โดยสิ้นเชิงมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แม้ว่าโอเปร่าก็ไม่ได้ปลอดภัยแต่ถึงกระนั้นเพื่อประโยชน์ของมิลิมลูกสาวผู้กำพร้าของเวลด้านาวาโอเปร่าจึงเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องกังวล ก็คงจะไม่เป็นอะไรนอกจากเป็นการไม่สุภาพสำหรับตัวเธอ ที่จะแยกแยะความนึกคิดของพระเจ้าผู้สร้าง เฟลเวก็เห็นแก่ตัวเกินไป แม้ว่าเขาอาจจะไม่ฟื้นคืนชีพจากความตั้งใจของเขาเอง และนั่นก็คือความจริง และโอเปร่าก็เชื่อว่าเมลิมเป็นผู้สืบทอดโดยชอบธรรม ระฆังที่สวยงามดังขึ้น เคร่งขรึมและชัดเจนและจักจี้ที่สายใจ จากนั้นประตูก็ได้เปิดออก และมิคาเอล เฟลเว และเวลซาร์ก็ได้เดินออกไปมีเพียงแค่3คนนี้เท่านั้นที่พวกเขาแผ่รังสีที่มีอำนาจสูงสุด และก็สามารถพัดพาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในห้องโถงออกไปได้ ระหว่างที่รอคิงมิคาเอลก็ได้นั่งลง ตามด้วยเฟลเวและเวลซาร์ที่นั่งลงเช่นกัน และมิคาเอลก็ได้พูดว่า งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย การประชุมกลยุทธ์จึงได้เริ่มต้นขึ้นตามคำสั่ง และไมค์ก็ได้ยืนขึ้นและได้ฉายภาพสามมิติของพระคาร์ดินัลเวิลด์ทั้งหมดที่อยู่ตรงกลางโต๊ะกลมมันเป็นรูปธรรมของแผ่นดิน จากมุมมองของพระเจ้า ฐานที่มั่นของจอมมารก็แสดงให้เห็น และมิคาเอลก็ได้พูดว่านั่นคือฐานที่มั่นของออกตาแกรมที่ต่อต้านพวกเรา และประเด็นสำคัญของพวกเราก็มีอยู่6คน ขั้วโลกเหนือของกี ด้านขอบด้านทิศตะวันตกของนาโกสทางทิศตะวันตกตอนกลางของลูเมนัสป่าของริมารุทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมลิม และทวีปของเลออน เพื่อตอบสนองความคิดเห็นของคิงมิคาเอล จุดไฟ6จุดก็ได้แสดงขึ้นบนแผนที่ และต่อมาเฟลเวก็ได้พูดว่าฉันอยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนว่าเราควรจะโจมตีอย่างไร พอนี้เช่นนั้นก็มีคนพูดว่าทุกคนเหรอพวกเขาก็งงและสงสัยกับคำพูดนั้น และเขาก็เรียกแต่มันก็เพียงไม่กี่คนที่อยู่ในสายตาของเฟลเว พวกเขาก็คือซาลาเลโอกับโอเบล่าโยกิและคางาลี ดีโน่และกลุ่มของเขาก็ไม่เก่งในการวางแผนการและปฏิบัติการ และเวก้าก็ไม่ได้อยู่ในทางเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และสำหรับคนอื่นๆ เขาก็ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษกับพวกเขาในการพูด เพราะว่าเขาถือว่าพวกเขาอยู่ภายใต้ของพวกเขา ซาลาเลโอและโอเบล่าก็เงียบราวกับว่ากำลังจะดูสถานการณ์ และคางาลีผู้ที่สัมผัสบรรยากาศได้จึงได้เปิดปากพูด และคางาลีก็ได้พูดว่าในกรณีนี้ผู้รุกรานได้เปรียบและฉันก็คิดว่าพวกเราก็ควรจะรวบรวมกองกำลังของเราและกำหนดเป้าหมายที่จุดเดียว และเฟลเวก็ตอบว่า ฉันยอมรับอย่างไรก็ตามมันก็ยากที่จะรู้ว่าจะเล็งไปที่ใด กองกำลังจะต้องกระจัดกระจายกำลังออกไป คางาลีและยูกิก็เห็นด้วยว่าผู้พิทักษ์ไม่จำเป็นต้องจับคู่กับฝ่ายตรงข้าม มันน่าแปลกที่ดีโน่ได้พูดขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้ ดีโน่ก็ได้พูดว่า ให้รู้ไว้เถอะว่าไม่ควรเล็งไปที่เขาวงกตของลามาริสต่อจากนั้นเมืองหลวงของสหพันธ์จูราเทมเพสริมารูจะถูกแยกออกมาจากเขาวงกตในช่วงสงคราม การกำจัดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดังนั้นฉันขอแนะนำให้พวกคุณกำหนดเป้าหมายที่นั่นเป็นที่สุดท้าย ลีโน่ก็ได้พูดเช่นนั้นและทุกคนก็ได้พากันครุ่นคิด เนื่องจากว่าข้อมูลนี้มันได้ถูกแชร์ไปถึง พวกเขาทุกคนจึงไม่มีใครคัดค้านและพวกเขาก็ตระหนักดีว่า หากพวกเขาใช้เวลานานเกินไปในเขาวงกตพวกเขาก็อาจจะถูกล้อมรอบ และถูกทำลายล้างด้วยการเสริมกำลังของศัตรูจากประเทศอื่นๆ และต่อมาเฟเวก็ได้พูดว่าขอให้ทำอย่างนั้นโจมตีที่อื่นเราก็อาจจะหลอกล่อคนที่ซ่อนตัวอยู่ข้างในออกมาได้ ลามาริสก็จะสร้างความน่ารำคาญที่ใหญ่กว่าหากว่าพวกเขาถูกบังคับให้เล่นแนวรับ ด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงวางแผนการโจมตีของพวกเขา และต่อมาก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ไม่มีใครเหลืออยู่เลยเพราะราชวังฟอร์ดไม่มีวี่แววของพวกมันเหลือเลยจู่ๆเวลซาก็ได้พูดขึ้นมา สายตาของเธอก็เฉียบแหลมและจับจ้องไปที่ทวีปของเลออนพอเช่นนั้นเฟเวก็พูดว่าศัตรูคิดวิธีรับมือแล้ว การรวมตัวกันของจอมมารเข้าไปไว้ด้วยกัน พวกมันจึงได้หลีกเลี่ยงการกระจัดกระจายกองกำลังของพวกมันเอง แน่นอนดูเหมือนว่าจะมีสถานที่อยู่5แห่ง ที่อยู่บนพื้นดินที่รวบรวมพลังมหาศาลเอาไว้ ให้ลบจุดที่อยู่ขั้วโลกเหนือของกี และเสริมความแข็งแกร่งให้กับจุดที่มีแสงที่เหลืออีก5จุด มีเพียงแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้นที่น้อยกว่า แต่ความยากก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามความได้เปรียบของผู้โจมตีก็ยังคงอยู่ ดังนั้น พวกเราก็ควรจะมุ่งหน้าไปที่ใด นี่คือสิ่งที่ซาลาเลโอได้คิดและเขาก็ได้พูดออกมาว่า ท่านเฟเวข้ามีคำถามพอนี้เช่นนั้นเฟเวก็ตอบว่า คืออะไร พอนี้เช่นนั้นซาลาเลโอก็ได้พูดว่า ท่านมิคาเอลก็สามารถควบคุมระบบเทวทูตได้อย่างสมบูรณ์ แต่เราขอทราบคำใบ้หน่อยได้ไหมว่าเจ้าของของมันอยู่ที่ไหน เขาก็ได้ถามคำถามที่สำคัญเช่นนี้คำถามหนึ่งที่ส่งผลต่อตัวเขาเองและโอเปร่าก็เช่นกันก็อยู่ในนั้นด้วย และเธอก็พูดว่า นั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวล หากว่าเราสามารถค้นหาได้ว่าพวกเขาเป็นใครพวกเราก็ควรจะให้พวกเขามาอยู่ข้างของเราก่อน พอได้ยินโอเปร่าพูดเช่นนั้นมิคาเอลก็พูดว่า มิคาเอลก็ได้พยักหน้า และมิคาเอลก็ได้พูดต่อเมื่อก่อนฉันสัมผัสไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ฉันก็รู้แล้ว ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคนอื่นที่มี ราชันแห่งการพิพากษา อิสราเอล และราชันแห่งการไถ่บาป อัตลาเอล และฉันก็รู้ว่าดีโน่และคนอื่นๆก็มี ราชันแห่งสวรรค์ อัตตาเต้ ราชันแห่งความรุ่งโรจน์ อาเนีย และราชาผู้เข้มงวดยิบิล Domination King เมลเซเดก และที่เหลืออยู่ก็เป็นของคางาลิและอาเลโอที่เป็นเจ้าของราชาแห่งการลงโทษแซนดันพล แล้วก็ยังมีระบบเทวทูตระดับสูงที่มีระดับเดียวกันกับฉัน เมื่อพูดเช่นนี้มิคาเอลก็ได้ขมวดคิ้ว และเขาก็ได้บ่นออกมาว่าไม่พอและด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงได้เริ่มตึงเครียด และนั่นก็หมายความว่าอย่างไรเฟเวก็ได้ถามคิงมิคาเอลและมิคาเอลก็ได้ตอบคำถามนั้นสั้นๆว่า อย่างแรกเลย ราชันแห่งการกุศล ลาเกลของเวลกิน ได้รับการฟื้นฟูและมอบให้กับคนที่เหมาะสม ไม่มีใครตอบเรื่องนี้และมันก็มีความเงียบที่น่าขนลุก แต่ก็ไม่ต้องกังวลคิงมิคาเอลก็ได้กล่าวต่อ จากนั้นก็ยังมีราชันแห่งความอดทน กาเบรียล ซึ่งไม่เคยหายไปไหนและยังอยู่ในการครอบครองของเวลซาร์ด ความงามที่เยือกเย็นก็ยังคงอยู่บนใบหน้าของเธอที่ไร้อารมณ์ และนั่นก็เป็นขั้นตอนที่เป็นธรรมชาติในการรักษากฎของ Ultimate Skill จนถึงตอนนี้ และเจ้าของของทักษะเหล่านี้ก็เป็นที่รู้จัก แต่ทักษะที่เหลืออีก3ใน4ทักษะที่มีปัญหาคำพูดของคิงมิคาเอลก็ยังคงดำเนินต่อไป มิคาเอลก็ได้ดำเนินการต่อไปพลังของเวลกิน สำหรับตัวเขาเองและได้รับเมล็ดพันธุ์มังกรของเวลซาร์ดด้วย สิ่งนี้ก็ได้เพิ่มพลังให้กับตัวเขาอย่างมาก และทำให้เขาสามารถค้นหาสัญญาณของเจ้าของของระบบเทวทูตอื่นๆได้ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างไรก็ตาม เขาก็สามารถหาราชาแห่งความบริสุทธิ์เมตาตอนพอในเช่นนั้นก็ได้มีคนพูดว่าอะไรนะ ถ้ามันเป็นทักษะขั้นสูงสุดราชาแห่งความหวังซาเลียว มันจะไม่ใช่ของวีรบุรุษผู้ถูกเลือกคุโรโนอาใช่หรือไม่พอในเช่นนั้นมิคาเอลก็ตอบว่าไม่มีการตอบสนองฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าการสอดคล้องของฉันไม่ค่อยสามารถไปถึงเขาวงกตของลามาริสหรือว่ามันมีเหตุผลอื่นๆ เพราะฉะนั้นเฟเวก็ได้พูดว่าลามาริสก็ไม่ควรประมาท ไม่น่าแปลกใจที่คุณไม่สามารถมองเห็นเขาวงกตได้ หากเป็นเช่นนี้ เราก็ควรจะสันนิษฐานว่าราชันแห่งพันธสัญญายูริเอล และราชันแห่งปัญญาราฟาเอลก็อาจจะมีเจ้าของแล้วเช่นกัน และอยู่ในที่เดียวกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมิเคลก็ตอบว่าฉันไม่แน่ใจแต่ฉันก็คิดว่ามันสมเหตุสมผลที่จะสมมุติฐานอย่างนั้นไม่มีที่อื่น ที่ฉันไม่สามารถตรวจจับด้วยทักษะของฉันได้ ไม่มีทักษะอื่นใดที่เวลด้านาว่าได้สร้างขึ้นมา และมันก็เป็นความเป็นไปได้อื่นๆ เพียงอย่างเดียว ก็คือทักษะอยู่ภายใต้เขาวงกตของลาเมลิส การสร้างเขาวงกตดังนั้นข้อสรุปของคิงมิคาเอลหรือก็คืออีก3ทักษะที่เหลืออยู่ที่เดียวกัน พวกเขาก็พูดถูก แต่ตอนนี้พวกมันก็ได้หายไปแล้ว และแม้แก่นแท้ของพวกมันก็ยังคงเปลี่ยนไป มิคาเอลก็ไม่รู้เรื่องนี้จึงตัดสินใจว่าปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว เฟลเวและคนอื่นๆก็เช่นกัน และเฟลเวก็พูดว่างั้นก็ไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด บูดาร่าก็อยู่ในเขาวงกตและเราก็ต้องโจมตีเขาอยู่ดี เราก็สามารถหาเขาเจอแล้ว เพิ่มเขาเข้ามาอยู่ในแถวของเราได้ และต่อมาก็มีคนพูดว่าจะปลอดภัยไหมที่จะสรุปว่าศัตรูมีอยู่ข้างใน และอีกคนก็พูดว่าแน่นอนเราก็สามารถหาพวกมันได้ในพริบตาดังนั้นเราจะมากังวลในภายหลัง กับสิ่งที่เราต้องคิดตอนนี้ก็คือ ที่ใดจะตั้งเป้าหมายแรกของพวกเรา แต่ และต่อมาโยกิก็ได้พูดว่าฉันคิดว่าเราก็มีคำตอบแล้ว มีเพียงเจ้าของของทักษะที่รู้จักอยู่คนหนึ่งทำไมเราไม่เพิ่มคนในกลุ่มของเราก่อนล่ะ และนั่นก็คือสิ่งที่โยกิได้ตัดสินใจเจตจำนงเสรีของเขาได้ถูกพรากไปแล้ว แต่ความสามารถในการวางแผนการล่วงหน้าของเขาก็ยังคงอยู่ ของเขานั้นก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก และต่อมามิคาเอลก็ได้พูดว่าผู้ปกครองราชาผู้บริสุทธิ์ เมตาตอนก็อยู่ที่นี่แล้ว ทุกสายตาก็ได้จับจ้องไปที่นิ้วของเขา มิคาเอลก็ได้ชี้ไปที่เอลโดราโด เมืองหลวงของอาณาเขตของจอมมารเลออน คางาริที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่านั่นคือจอมมารเลออนที่ฆ่าข้า คางาริก็ได้พึมพำกับตนเอง นี่มันเป็นช่วงเวลาที่เธอตระหนักว่า แสงวาบที่แผดเผาตัวเธอได้ลงบนพื้นนั้นก็เกิดจากราชาผู้บริสุทธิ์เมตาตอน และโยกิก็ได้พูดต่อว่าและฉันก็เดาว่ามันตัดสินใจแล้ว แล้วใครจะโจมตีดีล่ะ โยกิก็ได้ถามด้วยรอยยิ้ม และต่อมาเวก้าก็ได้พูดว่า ฉันจะไป ฉันไม่รู้หรอกนะว่าจอมมารเลออนหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าเธอไม่รู้อะไรหรอก ถ้าฉันจะกินมันเข้าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นโยกิก็พูดว่านี่นายมาได้ยินที่พูดเหรอ เลออนจะได้กลายมาเป็นหนึ่งในพวกเราได้ และคางาลีก็ได้พูดว่าในขณะนั้นฉันก็แค่ต้องอดทนกับพวกเขาที่เหลือ ยูกิและเวก้าก็กำลังพูดคุยกันราวกับว่าพวกเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะโจมตีที่ไหน ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ และการตัดสินใจนั่นก็คือ ทำขึ้นไม่จำเป็นต้องประกาศสงคราม เป็นเพราะว่าเป้าหมายของสงครามในครั้งนี้ก็คือการชุบชีวิตเวลด้านาวา มิคาเอลและเฟลวีจึงได้ตัดสินใจเช่นนั้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สงครามจะเริ่มต้นด้วยการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่จำเป็นต้องสำรองกองกำลังใดๆเลย แต่เฟลเวก็มีความคิดเป็นของตนเอง เฟลเวก็ได้พูดว่า เป้าหมายของพวกเราก็คือ การได้เจ้าของราชาผู้บริสุทธิ์เมตาตอน มันก็คงจะดีถ้าเราสามารถกำจัดคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แต่มันก็จะไม่สนุกที่จะสร้างความเสียหายที่นี่ ดังนั้นปล่อยให้พวกโง่ๆอยู่เบื้องหลัง เขาได้ประกาศว่าเขาจะโจมตีเฉพาะคนที่แข็งแกร่งเท่านั้น Ultimate Skill สุดยอดการปกครองของคิงมิคาเอลเปิดใช้งานได้หลากหลาย แต่ก็ไม่ได้เปิดใช้งานอย่างไม่มีเงื่อนไข มันเป็นการครอบงำอย่างสมบูรณ์เหนือระบบเทวทูต แต่ก็ต้องให้เขาข้ามเส้นสายตาของเป้าหมายอันหนึ่งเรกาเลียการปกครองก็มีเงื่อนไขที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก โดมิเนียนคอนเลตซึ่งถูกยืมโดยร้อยโทคอนโดทัตยะ สามารถใช้ได้กับเป้าหมายเดียวเท่านั้น และอัตราความสำเร็จก็ต่ำเว้นแต่ว่าเป้าหมายจะถูกวางกับดักด้วยเรกาเลียการปกครอง ในทางกลับกันก็ได้เปรียบด้านจำนวนคนที่ควบคุม โดยขึ้นอยู่กับการมีอยู่ของเป้าหมาย และที่สำคัญก็คืออัตราความสำเร็จก็ต่ำกว่า เมื่อฝ่ายตรงข้ามอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับผู้ใช้ ก็หมายความว่าพวกเขามีเพื่อการโจมตีอย่างรุนแรงไม่เช่นนั้นมันจะล้มเหลวอย่างน้อยที่สุด ผู้ต่อสู้จะต้องมีสถานะที่อ่อนแอกว่าผู้ใช้ จึงจะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นจึงเป็นทักษะที่ยากต่อการใช้งาน ค่าพลังปัจจุบันของคิงมิคาเอลก็อยู่ที่ประมาณ 90 ล้าน อย่างไรก็ตาม ค่าพลังการดำรงอยู่ของโยกิก็อยู่ประมาณ 2 ล้าน ถูกหักออกจากมัน ดังนั้น การโจมตีของวูโดล่าซึ่งมีค่าพลังดำรงอยู่อยู่ประมาณที่ 88 ล้าน จะไม่ประสบความสำเร็จ มิคาเอลไม่มีทางรู้ แต่ถึงกระนั้นเขาก็เชื่อว่าการควบคุมวูโดล่าจะเป็นงานที่ยาก นั่นก็คือเหตุผลที่เขาต้องการที่จะรวบรวมกองกำลังก่อน ที่จะโจมตีเขาวงกตของลามาลิสและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงพยายามที่จะเพิ่มบุคคลเป้าหมายเข้าไปในกลุ่มของพวกเขาโดยที่ไม่ลดทอนความแข็งแกร่งของกลุ่มของพวกเขาลง ดังนั้นสมาชิกหน่วยรบจึงตัดสินใจ และต่อมาดีโน่ก็ได้พูดว่าฉันจะอยู่ข้างหลัง ดีโน่ก็ประกาศว่า ซึ่งเขาจะอยู่ข้างหลัง และต่อมาเซรานุสก็พูดว่า แล้วฉันกับกองทัพลาพอเช่นนั้นเฟเวก็พูดว่า ฉันต้องการให้คุณทุกคนพร้อมที่จะย้ายกองทัพกองกำลังของคุณ และฉันก็กำลังวางแผนที่จะเปิด ตัวการบุกรุกแบบเต็มรูปแบบ หลังจากที่การดำเนินการนี้จบลง พอเช่นนั้นเซรานุสก็ตอบว่าเข้าใจแล้วแมลงที่นำโดยเซรานุสเริ่มเตรียมทำสงครามเช่นเดียวกันกับกองทัพผี กองทัพของซาราเลโอได้รับการประสานงานโดยดาลิสและนีดเนื่องจากว่ากองทัพของ โอเบล่าก็ยังคงอยู่ประจำการในฐานที่มั่นที่อยู่นอกโลกโอเบล่าซึ่งต้องกลับมาและมอบการควบคุมให้กับ โอมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่เหลือทั้งหมดก็ได้ออกไปสู้รบ หากเป็นเพียงเจ้าหน้าที่การเคลื่อนไหวทันที ของไมก็จะพาพวกเขาไปยังจุดเป้าหมายปลายทางได้ในทันที ด้วยโอเบล่าจะไม่มีปัญหาในการระบุพิกัดโดยใช้การตรวจจับการแสดงตนและพวกเขาก็สามารถพบกันได้ทันที โดยใช้ การเคลื่อนย้ายเชิงพื้นที่ จากการตัดสินใจในครั้งนี้ปฏิบัติการเซอร์ไพรส์จึงได้เริ่มต้นขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 3 แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ